จะมาเปลี่ยนนะครับมือเบรกนะครับซ้ายขวานะครับพอดีเป็นรอยนะครับเห็นไหม เวลามือจับนะครับ มันจะคมๆนิดนึงครับก็จะมีน็อตเบอร์8นะครับตัวล่างนะครับ แล้วก็ไขโค้งออกนะครับ ตัวบนนะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรใหม่นะครับ ซ้ายขวานะครับ
มึงนี่แหละ
ก็น็อตออกนะครับ ที่นี่ก็แยกนะครับซ้ายเบรกนะครับ เพื่อให้มันหลุดออกจากตรงนี้นะครับออกจากมือเบรกนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เปิดนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรใหม่นะครับ รหัสก็ตามนี้เลยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7
ทีนี้ก็ดึงสายเบรกนะครับมานิดนึงครับ ถ้าเกิดดันดึงออกมาไม่ได้นะครับคล้ายเบรกลังนะครับคล้ายเบรกตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันหย่อนนะครับ ถ้าเกิดดันออกมาแบบนี้ก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทาจระปีนะครับหล่อเลื่อนเล็กน้อยก็ประกบเข้าไปนะครับ
3
ก็ใส่น็อตเข้าไปแบบนี้นะครับ
แค่นี้20ยังไม่ได้เลย
ได้
5 บาท
เป็น5 บาทก็5 บาทดิ
เอาไปขายเอง
ทีนี้ก็ใส่น็อตตัวเมียนะครับข้างหลังครับตรงนี้นะครับ นี่ก็แบบซ้อนละเอียดจิ๊บเป่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดยังประกอบไม่ได้นะครับ
เข้าหา
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ <laughs> ไม่ยากครับไม่ยากนะครับ ถ้าดูช่างหนุ่มประกอบนะครับแป๊บเดียวก็เป็นนะครับ ไม่เชื่อก็ลองถอดรถตัวเองนะครับรื้อเข้ารื้อออกดูนะครับ ง่ายนะครับ ง่ายมากนะครับ มือเบรกเราเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ทีนี้ก็ไปต่อฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็จะมีน็อต
เบอร์ 10
เบอร์10นะครับตัวล่างนะครับ ตัวเมียนะครับเอาออกนะครับ แล้วก็ไขตัวบนออกนะครับ แค่นี้นะครับ เอาแบบนี้นะครับเปิดนะครับ นี่ก็แยกออกมานะครับ นี่ก็ทิ้งไป ที่นี่ก่อนจะประกอบเข้าไปนะครับ ก็ทาจระปีนะครับ ระหว่างร่องตรงนี้ครับบนกับล่างครับ
อย่าทายเยอะอย่าทายเยอะ
แล้วก็ตรงลูกสูบนะครับ ตรงลูกสูบตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
แล้วก็เช็ดออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตรงรูก็ยึดน็อตเลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายกว่ากินกล้วยนะครับ กล้วยยังต้องปอกเปลือกนะครับ
ใช่อันนี้ก็ต้องเกะถุงครับ
อันนี้ก็ต้องเกะถุงนะครับ ก่อนจะประกอบนะครับ ตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ใส่ยุกจังวะ ทีนี้ก็ใส่ตัวล่างนะครับ อย่าลืมนะครับตัวล่างนะครับน็อตตัวเมียนะครับใส่ตึงมือนิดเดียวนะครับพอนะครับ
โยก
ทีนี้ก็จะมาประกอบนะครับชุดสีนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับว่าประกอบเข้าไปยังไงนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ในส่วนฝาครอบนะฝาครอบด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีนะครับน็อตนะครับเกลียวปล่อยนะครับ1นะครับ2 3นะครับน็อตตัวเล็กๆพวกนี้ไม่ต้องไปถอดนะครับ อันนี้เราจะถอดเลื่อนใหม่นะครับ ออกมาไปใส่ ชุดสีตัวใหม่นะครับ ถอดเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ แบบนี้ออกนะครับ ก็จะมีเห็นไหมมันจะล็อกอยู่ข้างๆนะครับ ซ้ายขวานะครับ กดนะครับ ก็เอามือดันนะครับดันแล้วก็กดออกกดออกนะครับ ทุกตัวนะครับ